ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ อี พี ที่สอง หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้คุย ความเป็นไปแล้วก็ที่มาของโปรเจกต์นี้ว่าเริ่มต้นยังไงครับ ครับ รอบนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับงานติดตั้งกรีนพัตต์กอล์ฟครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างโดยละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณกรีนที่สิบแล้วครับ ที่กำลังจะติดตั้งกันอยู่ พื้นฐานของเราเนี่ยจากประสบการณ์ที่พวกเราทำมากันกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เราสามารถ ประยุกต์ใช้งานในได้หลายรูปแบบ ตอนนี้ ขั้นตอนของเราก็คือการเริ่มติดตั้งกรีนแล้วก็ทำยังไงให้กรีนมันเรียบที่สุดเสมอเหมือนเท่ากับกรีนจริงนะครับ สังเกตนะครับก็มีเรื่องของการตัดฟอร์มเข้ารูปหญ้า แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมีการ top ทรายเพื่อสร้าง กรีนให้เรียบที่สุด พูดง่ายๆก็คือว่าก่อนปูหญ้ากรีนแล้วเนี่ย ลูกกอล์ฟวิ่งบนพื้นก็ต้องเรียบเหมือนกับสนามกอล์ฟจริงเลยครับ การเข้ารูป ของกรีนเนี่ย มันคือการเข้าแบบโค้งเว้าไม่ใช่เส้นตัดตรงแบบสนามกีฬาทั่วไปอย่างเช่นสนามบอลเนี่ยการเข้าหญ้าจะง่ายมาก ฝีมือของการเข้ารูปของกรีนเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากโปรกอล์ฟหลายคนนะครับในวงการว่า เราเข้ารูปได้แนบและเนียนมากนะฮะจึงเป็นที่มาของการบอกต่อจนถึงโปรเจกต์ใหญ่แบบนี้ครับ แล้วนอกจากเรื่อง contour หรือแบบที่เรา สามารถปั้นเนินตามแบบผู้ออกแบบได้แล้วนะครับ จริงๆที่สำคัญก็คือจะเห็นรูปร่างของ ระนาบและเนินกรีนนะครับ ซึ่ง จุดสำคัญของที่นี่ก็คือ มันมี contour เยอะ ดังนั้นการวางระบบระบายน้ำที่มีคุณภาพ ก็จะทำให้ นักกอล์ฟทุกท่านนะฮะหลังจาก เอ่อเวลาเจอปัญหาเรื่องฝนตก หรือหลังจากฝนตกแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้ภายใน ห้า นาทีครับ ใน อี พี หน้าเราจะมาเจอภาพของความเสร็จสมบูรณ์และสวยงามรวมถึงการทดสอบนะครับ เรื่อง speed ของลูก แล้วก็ความเรียบร้อยของภาพรวมทั้งจัดสวนทั้งระบบไฟ ในสนามนะครับ โปรดติดตาม อี พี หน้าได้เลยครับ Think for Value เราคิดมากกว่าการปูหญ้า เพราะเราสร้างคุณค่าให้กับพื้นที่ของคุณ